ก็ คนที่เดินสายบุญเท่านั้นนะฮะ จึงจะเข้าใจว่าบุญทานบารมี ทำแล้วมันจะเกิดอะไรพี่มนูครับเชิญครับ
ครับบุญทานบารมีและความดีทำแล้วนะครับก็จะเกิดปาฏิหาริย์แห่งชีวิต การทำบุญนั้นนะครับท่านทำบุญที่บ้านของท่าน นะครับกับครอบครัวกับคุณพ่อกับคุณแม่หลังจากนั้นท่านก็ทำบุญกับทางวัดวาอารามปฏิสังขรณ์วัดอารามต่างๆนั้นนะครับก็จะเป็นบุญหลังจากนั้นท่านก็ทำทานกับคนที่เขามีโอกาสน้อยกว่าเราได้มีการแบ่งปันปาฏิหาริย์แห่งบุญปาฏิหาริย์แห่งทานปาฏิหาริย์แห่งความดีปาฏิหาริย์แห่งความกตัญญูกตเวทีนั้นจะทำให้ทุกคนได้รับนะครับมหัศจรรย์แห่งชีวิตแห่งความสำเร็จและแห่งบุญหน้าท่านจะอิ่มบุญและมีความสุขไปที่ไหนก็จะแผ่บุญตรงนี้ไปถึงกัลยาณมิตรของพวกเราทุกๆท่านต่อไปและต่อไปครับ
ครับสรุปว่าพวกเราทุกคนชอบทำบุญ
มาร่วมทำบุญกันที่วัดศรีสุธรรมบ้านท่ามะเฟืองนะครับตำบลภาษาอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายซึ่งยอดกฐินพวกเรานะครับตอนนี้ได้มีคนต่อยอดมานะครับจนถึง 700,000 กว่าบาทเพื่อที่จะบูรณะวัด